เย้ถูกแล้วถูกแล้วเสี่ยวเฉิงอยู่ด้วยดีจริงๆปกติฉันเล่นผิดก็เป็นเพราะนายอยู่ฉันก็เลยเล่นไม่ผิดขอความเห็นหน่อยสิ พี่จิ๋วเล่นให้ฟังอีกรอบนะ
เฮ้ยพอแล้ว ฟังคนอื่นเล่นเปียโนมาตั้งหลายปียังไม่เคยเห็นใครเล่นเละขนาดนี้เลยแบบนี้เรียกว่าเล่นเปียโนเหรอคุณก็แค่ดูโน้ตแล้วเคาะทีละเสียงทีละเสียงแบบนี้เรียกว่าเล่นเปียโนเหรอเด็กประถมยังเล่นดีกว่านี้เลย
เอ้ยก็ฉันไม่เคยเล่นนี่มันต้องเคาะถึงจะต่อเนื่อง
ขอโทษทีพี่จิวผม เสียงดังเกินไปหรือเปล่าขอโทษนะขอโทษนะ
ไม่เสี่ยวเฉิงเสี่ยวเฉิง ฟังฉันนะ นายหวังดีกับฉัน พูดต่อ
งั้นไม่เกรงใจนะพี่จิว นับตั้งแต่วันนี้ห้ามพี่ดูใส่กระดาษนี่อีกเลิกเคาะตามโน้ตบนนี้ได้แล้วเข้าใจไหม
ไม่ใช่นะมันไม่ใช่เศษกระดาษมันไม่ใช่เศษกระดาษมันไม่ใช่เศษกระดาษมันสำคัญต่อฉันมากนะ
ดนตรีไม่ใช้ความจำแต่ใช้ความรักนะไอ้ขยะ ขอโทษนะพี่จิว เมื่อกี้ผมด่าพี่ว่าไอ้ขยะแต่พี่ไม่ใช่ขยะหรอกอย่าโกรธนะพี่จิวนี่พี่จิวพี่จิว
ไม่ใช่นะเสี่ยวเฉิง ฉันเป็นขยะจริงๆนายด่าเลยด่าว่าฉันเป็นขยะเลยฉันอยากจะเก่งขึ้นนะด่าฉันเลย
ฟังผมนะ อยากทำให้คนอื่นซึ้ง ต้องใช้หัวใจ
หัวใจ
ใช่แล้ว คุณต้องใช้หัวใจ เหมือนกับตอนที่มีแฟน คุณต้องใช้เปียโน พูดแทนคำพูด ให้เขาฟังว่าคุณรักเขาแค่ไหน
เข้าใจแล้ว ฉันรักเขามากจริงๆ
งั้นก็อย่าเพ้อไปฝึกต่อ
เป็นไงบ้างจำตอนที่ฉันเล่นได้หรือยัง
จำได้
จริงเหรอ เมื่อกี้ตอนที่ฉันเล่นอยู่นายไม่ได้ดูที่นิ้วฉันเลยนี่
ขอโทษนะเธอ เล่นอีกรอบสิเล่นอีกรอบหนึ่งฉันครั้งนี้จะดูมืออย่างเดียว
ตั้งใจหน่อยได้ไหมขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเมื่อไหร่จะเล่นทั้งเพลงเป็นสักทีนะ
ไม่ต้องห่วงฉันเอาจริงขึ้นมาฉันยังตกใจเลย พอฉันเล่นเป็นทั้งเพลงแล้วฉันจะขึ้นเวทีแสดงให้เธอดู
เก่งจังนะ งั้น ฉันก็รับปากพอนายซ้อมเป็นทั้งเพลงแล้วตอนที่ขึ้นเวทีโชว์ให้คนอื่นดู ไม่ว่าฉันจะอยู่ไหนฉันจะกลับมาดูนายโชว์
撼動過江山，漸散失就似。